สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีกชูวอนซิตี้เอาชนะด้านซัมจุงซัมมูฟินิกไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เจจูยูไนเต็ดเสมอกับทางด้านแดกู เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ สอง และ เอฟ ซี โซเอาชนะด้านแกงวัด เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ มิดเดิลสโบรพ่ายกับทางด้านคาร์ดิฟซิตี้ไป สอง ประตูต่อ สาม สวอนซีซิตี้พ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พ่ายกับทางด้านวีแกนแอตเลติกไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ฮัลซิตี้พ่ายกับทางด้านสโต๊กซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม แบล็กเบิร์นโรเวอร์เอาชนะด้านวัตฟอร์ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และทางด้านเพสตันนอร์ทเอนด์ครับเสมอเบอร์ลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ มอร์แคมพ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เบอร์ตันอัลเบียนพ่ายกับทางด้านพอร์ตสมัตไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง มิดเดิลสโบรครับพ่ายกับทางด้านพีวูดทาวน์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เชอร์เนมทาวน์นะครับเอาชนะด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ชูบิลี่ทาวน์เอาชนะด้านเอสเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อ สอง บาร์ลี่นะครับเสมอกับทางด้านพอร์ตเวลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลิงคอล์นซิตี้เอาชนะด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ มีตันคินดอนพ่ายกับทางด้านโบตันวันเดอร์เลอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง อิปสวิชทาวน์เอาชนะด้านบริสตอลโรเวอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ พีมัสอาไกเอาชนะด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ วีคอมวันเดอร์เลอร์เอาชนะด้านแอคลิงตันสเตลลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และชาลตันแอตแลนติกเสมอฟอเรนต์กรีนโรเวอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองนะครับรอบแบ่งกลุ่มครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับเอาชนะด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เอฟ ซี วิกตอเรียพันเซนพ่ายกับทางด้านอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเอาชนะด้านแอตเลติโกมาดริดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะด้านบาร์เซโลนาไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ลิเวอร์พูลเอาชนะด้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ปอร์โต้พ่ายกับทางด้านคลับบรูซไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ และโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับพ่ายกับทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับในส่วนของกลุ่ม A ครับอันดับหนึ่งยังเป็นนาโปลีครับหนึ่งนัดสามแต้มตามมาด้วยอันดับสองลิเวอร์พูลสองนัดสามแต้มอันดับที่สามอาแจกสองนัดสามแต้มและอันดับที่สี่ยังเป็นกลาสโกเรนเจอร์หนึ่งนัดยังไม่มีแต้มในส่วนของกลุ่ม B นะครับอันดับหนึ่งเป็นคลับบรูซสองนัดหกแต้มตามมาด้วยอันดับสองไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสองนัดสามแต้ม อันดับที่สามแอตเลติโกมาดริดสองนัดสามแต้มและอันดับที่สี่ปอร์โต้สองนัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม C นะครับอันดับหนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกสองนัดหกแต้มตามมาด้วยอันดับสองบาร์เซโลนาสองนัดสามแต้มอันดับที่สามอินเตอร์มิลานสองนัดสามแต้มอันดับที่สี่วิตอเรียพันเซ่นสองนัดยังไม่มีแต้ม มาดูในส่วนของกลุ่ม D นะครับอันดับหนึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนสองนัดหกแต้มตามด้วยอันดับสองสเปอร์สองนัดสามแต้มอันดับที่สามไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสองนัดสามแต้มและอันดับที่สี่โอลิมปิกมาร์เซย์สองนัดยังไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ